สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านและอย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรีค่ะ เอส เอ็ม เอ็ม Panel นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้กันก่อนค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี ไอ จี ค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่กับหมวดหมู่ Facebook นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็ใส่ หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินนะคะ เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ก็มีแค่ช่องทางเดียวนะคะ มี จี พี Pi Pay ค่ะ แล้วก็ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเรานะคะ ข้าง อ่า ขวาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สถานะก็คือรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ก็จะไปดู อ่า บริการนะคะ ค่ะ บริการตรงนี้นะคะ เราก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดค่ะ เอามาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนดูได้ค่ะ อ่า ใครนะคะ หาบริการอะไรไม่เจอก็สามารถพิมพ์หาได้ข้างบนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกนะคะ อ่า ราคาต่อ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะ แล้วก็บอกคำสั่งซื้อสูงสุดนะคะ คำอธิบายก็สามารถคลิกดูได้ตรงนี้เลยค่ะ ก็สามารถอ่านตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันค่ะ ค่ะตอนนี้ยอดคนดูก็ได้ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ ยอดของเราก็จะทยอยขึ้นมาให้จนครบเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั้มไลค์ฟรีค่ะ เอส เอ็ม เอ็ม Panel นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้ทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ